สวัสดีค่ะ วันนี้ออยเซนเซมีเกร็ดความรู้ภาษาญี่ปุ่นมาฝากค่ะ วันนี้นะคะเซนเซจะมาบอกว่าคำว่าいいですいいですคำนี้นะคะมีสองความหมายก็คือตอบรับและปฏิเสธอ้าวความหมายตรงกันข้ามแบบนี้แล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะคะว่าคนญี่ปุ่นเขาตอบรับหรือว่าปฏิเสธเราแล้วเราจะดูที่อะไรนะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเฉลยนะคะเซนเซจะให้ดูตัวอย่างสถานการณ์นี้ละกันนะคะอันนี้ดีกว่าเราอาจจะแบบเคยเจอนะคะเวลาบอส หรือว่า หนุ่มก็ได้หนุ่มญี่ปุ่นนะคะชวนเราไปกินข้าวแล้วเวลาเขาจะเลี้ยงข้าวเราเนี่ยเราจะได้ยินเขาพูดว่า私がおごりますよ私がおごりますよ私ฉันก็คำช่วยนะคะชี้แปลว่าใครพูดถึงใครฉันโอโกริมัสก็คือ เลี้ยงนะคะเลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารโยนะจ๊ะ私がおごりますよเดี๋ยวผมจะเลี้ยงข้าวนะครับ หรือว่าพูดแบบเป็นกันเองก็ได้นะโอโกรุโย เดี๋ยวเราเลี้ยงเองโอโกรุโย สมมติว่ามีหนุ่มญี่ปุ่นพูดมาแบบนี้แล้วเดี๋ยวเซนเซจะ แสดงให้หนูดูว่าเซนเซตอบรับหรือปฏิเสธข้อ1私がおごりますよいいですよข้อ2私がおごりますよいいですよทันไหมทันไหมอีกทีนึงนะ ดูดีๆนะคะแล้วตอบว่าข้อ1ตอบรับหรือปฏิเสธข้อ2ตอบรับหรือปฏิเสธข้อ1私がおごりますよいいですよข้อ2私がおごりますよいいですよได้ไหมมันไม่ยากเลยอ่ะโอ้ใช่ไหม เฉลยข้อ1คือปฏิเสธ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงนะคะ ลองสังเกตท่าทางเซนเซใช่ไหม เราจะดูจากท่าทางและน้ำเสียงค่ะ ไม่ยากอ่ะพอเวลาเราอยู่ในสถานการณ์จริงอ่ะ เรา เอาตัวรอดได้อยู่แล้วเอาชีวิตรอดได้อยู่แล้วใช่ปะถ้าเกิดว่าปฏิเสธเนี่ยน้ำเสียงจะกดลงต่ำแล้วก็จะมีท่าทางที่แบบปฏิเสธด้วยใช่ปะいいですよいいですよอีกอย่างหนึ่งคือเวลาปฏิเสธเนี่ยเขาจะแบบเวลาปฏิเสธอ่ะมันจะต้องมีอากัปกิริยาที่เราอยากจะรักษาน้ำใจฝ่ายตรงข้ามด้วยใช่ปะเราจะปฏิเสธเขาว่าถ้าพูดว่าいいですよทีเดียวอาจจะรู้สึกแข็งๆไป เขาจะพูดสองรอบいいですよいいですよแล้วท่าทางเขาก็จะแบบปัดๆอย่างเงี้ยให้หนูรู้ไว้เลยว่าเขาปฏิเสธเขาไม่เอานะいいですよいいですよไม่เอาไม่เอาแต่ถ้าเกิดว่า นางข้อที่สองนะคะนางข้อที่สองนางทำไมいいですよใช่ปะเสียงขึ้นสูงแล้วก็ท่าทางแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มแบบดีใจแสดงว่าอะไร รับ ดีจ้าเลี้ยงเลยจ้า ประมาณนั้นนะคะแต่ข้อหนึ่งเนี่ยอิโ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 ย ซ้ำกันสองรอบเนี่ย หนูเดาไว้เลยว่าส่วนมากก็จะเป็นปฏิเสธไม่อะไม่อะไม่อะไม่ต้องไม่ต้องอะจะแปลว่าไม่ต้องอะไม่ต้องไม่เอาไม่เอาอิโยอิโย นะคะก็คือไม่เอาแต่ถ้าเกิดว่าอิโย หน้าตาแบบ เอาอะตอบรับคือต้องดูที่หน้าตาและดูที่ท่าทางโอเคไหม มีตัวอย่างสถานการณ์อื่นๆด้วยนะคะอย่างเช่น อันนี้แล้วกัน บอสอันนี้เป็นบอสที่บริษัทเราเนี่ย เลิกงานเสร็จแล้วมาชวนเราโนมิไกอิคิมาเซ็งกะ ไปดื่มกันไหมหรือว่าบอสเราอาจจะพูดแบบกันเองกันเองก็ได้นะคะอิกะไหน คอมบังโนมิไกอิกะไหนและถ้าเกิดว่าเซนเซพูดแบบนี้อีเดสอีเดสหมายความว่าไง อีเดสอีเดส คืออะไรอีเดสอีเดส มีเด้งตัวกลับมาด้วยนะคะแปลว่าอะไรแปลว่าปฏิเสธเราดูท่าทางเขาถ้าเกิดว่าเขาพูดซ้ำแล้วก็เด้งตัวกลับมาอย่างเงี้ยมือไม้ก็จะแบบปัดป้องอีเดสอีเดส <laughs> ในสถานการณ์เนี้ยจะแปลว่าขอผ่านไม่เอาไม่ต้องฉันไม่ไป <laughs> ขอผ่านแล้วกันอีเดสอีเดสนะคะ และถ้าเกิดว่าเซนเซบอกว่า อีเดสอีเดสอิคิมาโช อีเดสอิโค เราว่าเขาจะไปไม่ไปตอบรับหรือปฏิเสธอีเดสอิคิมาโช อันนี้เขาจะตอบรับหรือปฏิเสธ <laughs> ท่าทางดีใจขนาดนี้แสดงว่านางต้องไปนะคะอีกอย่างหนึ่งสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเขาจะ พ่วงคำอื่นๆให้เรารู้ว่าตกลง อีเดส ที่คุณพูดเนี่ยมันคือตอบรับหรือปฏิเสธอ่ะอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ใช่ปะ เพื่อนร่วมงานชวนไปงานดื่มกันชวนไปดื่มกันธรรมชาติเราก็บอกว่าโอเคไปดิอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะมันต้องมีคำว่าไปดิใช่ปะก็คือใส่คำว่าอิคิมาโชหรืออิโคต่อท้ายอีเดสคำว่าอีเดสตัวนี้ก็คือหมายความว่าตอบรับนั่นเอง ใช่ไหมแล้วก็อีกอันนึงนะคะอีเดสที่ใช้ตอบรับ ประโยคที่เป็นไวยากรณ์เตโมอีเดสกะอะไรอย่างเงี้ยขออนุญาตใช่ปะในไวยากรณ์เนี้ยส่วนมากก็จะเป็น ในความหมายว่าตกลงคุณทำได้นะคะอันนี้จะไม่ได้ค่อยได้มีความหมายปฏิเสธเท่าไหร่นะอย่างเช่น เราอยากจะกินขนมเนี่ยของเพื่อนอะโคเรทาเบเตโมอีเดสกะ อันนี้ฉันขอกินหน่อยได้ไหมแกโคเรโอทาเบเตโมอีเดสกะ แล้วเวลาเพื่อนพูดว่าอีเดส อีเดสโยอันนี้ส่วนมากคือก็กินได้อะอันนี้คือก็ตอบรับนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าจะปฏิเสธมันต้องตรงข้ามก็คือดาเมะใช่ไหมดาเมะทาเบจะดาเมโอทาเบจะดาเมโอดาเมะอะไรอย่างนี้เนาะหรือว่า อีกหนึ่งตัวอย่างก็คือโคโนฮงคาชิเตคุเรรุ ขอยืมหนังสือนี้ได้ไหมแกคาชิเตคุเรรุแล้วเวลาเพื่อนบอกว่าอีเดสโยอีเดส ในที่นี้มันก็ควรจะเป็น ตอบรับเนาะเขาคงไม่ปฏิเสธเราอะ นะคะเพราะฉะนั้น いいですจะหมายความว่าตอบรับหรือปฏิเสธ เราไม่ต้องกลัวว่าจะแยกไม่ออกนะคะ พอถึงสถานการณ์จริงเซนเซเชื่อว่าน้องๆทุกคนรู้ได้ด้วยสัญชาตญาณน่ะว่าเฮ้ยหน้าตาแบบนี้ท่าทางแบบนี้มือไม้แบบนี้มันคือตอบรับหรือปฏิเสธ โอเคไหมยังไงก็เป็นกำลังใจนะคะ เอาใจช่วยน้องๆทุกคนที่กำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่สู้ๆแล้วก็พยายามไปด้วยกันนะคะ มีคำถามอะไรถามกันมาได้ในไลน์หรือว่าถามกันมาในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ครั้งต่อไปพบกับออยเซนเซใหม่นะคะ ครั้งนี้เซนเซไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะจ้ามาตาเน่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เซนเซนะคะจะปรับปรุงอัปเดตคอร์สมินนะเริ่มจากมินนะ1ก่อนเลย ปรับให้มันเข้มข้นขึ้น เพราะว่าในคอร์สเนี่ยใครเข้าไปเรียนอยู่หรือว่าเรียนจบแล้ว จะเป็นย้อนหลังของไลฟ์บันทึกการถ่ายทอดสด มันก็จะมีสวัสดีค่ะ ทักทายกันยืดยาว ขอเช็คเสียงก่อนนะคะ ขอเช็ครูปก่อนนะคะอารัมภบทเยอะเซนเซก็จะเลยเอาตรงนั้นมาปรับปรุงตัดอีส่วนไม่สำคัญออก น้องๆที่มาเรียนเขาจะได้เรียนแต่เนื้อหาเข้มข้นเลยโอเคไหมอันนี้ก็คือกำลังปรับปรุงนะคะ ตอนนี้ในคอร์สมินนะ1ทำเสร็จแล้วกำลังจะไปทำในคอร์ส มินนะ2ในกลุ่มมินนะ2เซนเซก็จะค่อยๆไล่ทำไปเรื่อยๆนะคะทำเองคนเดียวมันอาจจะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องนึงเรื่องสมาชิก YouTube นะคะ สมาชิก YouTube เซนเซเปิดให้สมัครแล้วนะ 900 นะคะ ก็จะได้เรียนมินนะฟรี 1-4 มินนะคอร์ส 1-4 เข้าไปแล้วเรียนฟรีเลย มีน้องบอกอะไรเซนเซฟรีแล้วมีเดือนละ 900 คืออะไร เดือนละ 900 เนี่ยคือค่าสมาชิกอะแก ค่าสมาชิกเป็นผู้สนับสนุนออยเซนเซอะนึกออกไหมเสร็จแล้วเซนเซก็เลยตอบแทนให้ด้วยการที่เรียนคอร์สมินนะฟรีเลยละกัน ให้ไป 1-4 เลย เรียนได้ตั้งแต่บทที่ 1 ถึงบทที่ 50 โอเคไหมซึ่งเซนเซก็จะเอาอีมินนะเข้มข้นนี่แหละ ลงใน YouTube แล้วหนูก็สามารถดูได้ตลอดการเป็นสมาชิก YouTube ส่วนใครคิดว่าอย่างไหนจะคุ้มกว่า หรือว่าเราใช้แอปแบบไหนถนัดกว่า ก็ลองดูนะคะว่าเราอยากสมัครแบบ Facebook Group หรือว่าสมัครแบบ YouTube หนูต้องดูว่าเฮ้ยถ้าเราแบบประเภทอยากเก็บไว้เรียนนานๆยาวๆก็ลงแบบ Facebook Group ทวนได้เรียนซ้ำได้ตลอดแต่ถ้าใครบอกว่าหนูอยากรีบเรียนแล้วก็รีบไปญี่ปุ่นเลยค่ะเซนเซ <laughs> ไม่นานหนูก็ไปญี่ปุ่นแล้วหนูก็ เรียนแบบ YouTube ได้เลยนะคะอันนี้ก็ไลน์มาถามรายละเอียดได้ตลอดนะคะหรือใครบอกว่าเซนเซหนูเป็นสมาชิกอยู่แล้วครบเลยมินนะ1 ถึง 4 4คอร์สเลยหนูจะไปเป็นสมาชิก YouTube เซนเซอีกได้ไหมมาเลยจ้า <laughs> มาเลยสมัครทั้ง Facebook Group สมัครทั้ง YouTube ก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ